ชาวราศีมังกรธาตุดินคนโสดทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรัก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักคนโสด ชาวราศีมังกรธาตุดิน ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร ขอพลังงานชาวราศีมังกรคนโสดทุกท่านเลย ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เรื่องราวความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมังกรมาดูกันนะ ใบแรกเลย Judgment เกิดขึ้น คุณเดินออกจากอะไรเก่าๆเดิมๆ คุณ release อะไรเก่าๆเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอกับอัศวินม้า ไม่ใช่สิ อัศวินไม้เท้านะคะ Knight of Wands Five of Swords ชาวราศีมังกรคุณรอคำตอบการติดต่อจากใครบางคนอยู่นะคะ ด้วยบางท่านเหมือนตอนนี้บางสิ่งบางอย่างกำลังทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะฉันจะตัดสินใจยังไงดี ฉันจะไปยังไงดี ฉันจะรอหรือไม่รอ คุณถามตัวเองก่อนนะ ชาวราศีมังกรว่าคุณมีความสุขไหม กับใครบางคนที่คุณรอ กับใครบางคนที่เป็น toxic หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังเจอใครที่เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูง ว้าว Ten of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครที่เขาดูรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ได้เล่นๆ และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเอง เป็นฮีโร่ของคุณอย่างที่บอก ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่มีความแสนดีและดูดีมีเสน่ห์ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ดูมีความพร้อมทั้งคุณวุฒิและก็วัยวุฒิ เป็นคนที่เชื่อมั่นมีความมั่นใจ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มีความสง่างามในตัวเองค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นที่ถูกชะตาถูกสเปคบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่จริงๆ เพราะเขาคนนี้ เป็นคนที่มีคุณภาพในชีวิต รู้สึกแบบนั้น อาจจะเป็นด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยงานของเขาด้วยอายุของเขาด้วยวัยของเขาหรือมุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆของเขา เป็นพลังงานของธาตุดินธาตุไฟ ธาตุน้ำ และธาตุลมที่เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอกับใครที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะเรียกได้ว่าเป็นความรัก long term relationship ความรักที่เหมือนกับว่าทำให้ energy ของความเป็นความรู้สึกของความผูกพันที่มันกระชับแน่นแฟ้นมากขึ้น นี่คือมังกร Queen of Pentacles คุณกำลังที่จะเจอใครที่เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน มีความขัดแย้งกัน มีอะไรปัญหาอะไรก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ คุยกันได้ เคลียร์กันได้นะคะ อาจจะมีแง่งอน มีปัญหา มีทะเลาะอะไรกัน แต่มันก็จะทำให้เหมือนกับว่า คุณและเขามันมีความมั่นคง ทางความคิด ระยะเวลาหนทางทุกอย่างเกิดขึ้นเติบโตไปด้วยกัน เพราะว่าเหมือนกับว่านี่คือคุณ Queen of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครที่เขาเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เพราะความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้เจอใครที่เขาสามารถ offer support คุณได้ หรือได้เจอใครที่เขาเป็นรักเดียวใจเดียว หรือเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ที่ long term relationship ที่คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้รวดเร็วในความสัมพันธ์ มันเห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ เพราะคุณชอบความชัดเจน ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมา และคุณกำลังได้เจอกับใครบางคนบางท่านที่เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเลย เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นผู้นำเป็นคนที่มี performance สูง เป็นคนที่มีความจริงจัง และเป็นคนที่มีเหตุและผล เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า energy ของคุณจะเจอคนที่มีความคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า หรือว่าความเท่าเทียมที่เป็นคู่ชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย Queen of Pentacles เกิดขึ้น The Moon เชื่อใน intuition ของคุณ ชาวราศีมังกรคุณมีเสน่ห์มาก บอกเลยค่ะว่าอาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องเลือกต้องตัดสินใจ หรือบางท่านตอนนี้มีใครที่ชอบตกหลุมเสน่ห์คุณแล้วนะ อาจจะมีใครมาคุยกับคุณหลายคน จนคุณอาจจะ ยังลังเลอยู่ที่จะ อะไรยังไงกับเขา แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะได้ถ้าคุณรู้สึกว่าลังเลคุยไปก่อน หรือว่าอาจจะปล่อยทิ้งระยะไว้ก็ได้ เพราะนั่นคือ สัญญาณของการที่คุณได้กลับมาดูตัวเอง กลับมา เรียนรู้ความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณรู้สึกอะไรพิเศษกับคนที่คุยไหม หรือว่าเป็นแค่อะไรบางสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า คุยได้แล้วมีความสุขเฉยๆ แต่ความรู้สึกมันไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้ เพราะฉะนั้น ปฏิเสธได้เลยนะคะ King of Swords Ace of Cups Two of Cups Knight of Cups เกิดขึ้น ว้าว คุณจะได้เจอใครที่เขามีความตรงไปตรงมากับคุณ มีความเป็นผู้นำระดับผู้นำขึ้นไป แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ friendly ดูเท่ ดูคมคายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหนุ่มสาวที่มีเสน่ห์มาก แพรวๆ มีเสน่ห์ด้วยความที่เขามีความสุขในตัวเอง เสน่ห์วาจา เสน่ห์การดีไซน์ การคิดการออกแบบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นด้วยงานด้วยลุคไลฟ์สไตล์ของเขา การแต่งตัว รสนิยมแบบนี้ และเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะได้เจอนะคะ เป็นเรื่องของ soul connection ของความรักความสัมพันธ์ The Sun เป็นพลังงานของ Divine Masculine คู่ของคุณฉลาด ฉลาดเฉลียวเก่งมีความสามารถเด็ดเดี่ยวตรงไปตรงมา ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ ชอบความชัดเจน รักคือรักใช่คือใช่ เขาจะจีบคุณแบบโรแมนติกมากๆเลย วางแผนเข้าหาคุณรุกเข้าหาคุณไม่ว่าจะด้วยจิตวิทยาด้วยการวางตัวด้วยคำพูดคำจา และบางท่านในที่นี้คุณกำลังเจอ soul connection ของความรัก Twin Flame รักแท้นะคะ ที่เหมือนกับว่าใครบางคนที่คุณอธิษฐานไว้กับ กับธรรมชาติ กับจักรวาล กับท้องทะเล หรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าเหม่อมอง หรือ รอคอยใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้คนนั้นคือใคร คนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณ และคุณจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์และก็ช็อกมากๆของพลังงาน Divine Masculine ที่คุณกำลังได้เจอ หรือ Divine Feminine ที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังได้เจอคู่ที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษ special มากๆเลยนะคะ คุณจะได้รู้สึกว่าความเชื่อมโยงระหว่างคำว่าบ้าน คำว่าสายสัมพันธ์ เขาจะพาคุณออกสู่สังคมเพื่อนฝูงนะคะ เขาจะเป็นบ้านหลังใหม่ให้กับคุณ เขาจะพาคุณกลับบ้าน The Hierophant เกิดขึ้น บางท่านในที่นี้คุณกำลังได้เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ทำให้คุณและเขาพัฒนาความสัมพันธ์กันไปสู่การ commitment หรือว่ากำลังที่ได้เจอความรักครั้งใหม่อย่างที่บอกว่ามันสะพรั่งมันแพรวๆมากๆ เพราะ คุณกำลังเชื่อมโยง connection รู้สึกกับความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัสนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเรียกว่า romantic relationship เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าแปลกเซอร์ไพรส์และเป็นตัวของตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะอนุญาตจิตวิญญาณของคุณ อนุญาตหัวใจของคุณให้เดินตามความฝันแห่งความรักที่มีความเชื่อความศรัทธาในแรงพลังแห่งรัก และคุณจะได้เจอกับเขาโดยการออกไปตามหาความรักของคุณโดยที่ไม่วิ่งตามหาความรัก และต้องบอกว่าคู่ของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ มีทั้งความต่างที่มีรสนิยมที่สอดคล้องกัน แล้วก็ตรงไปตรงมาระหว่างกันและกันดูแข็งๆตรงๆระหว่างกันและกันเลยนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ มันมีข้อขัดแย้งหรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่บอกเลยเลยค่ะว่าวันเวลาจะทำให้คุณรู้สึกว่าได้ตื่นขึ้นในมุมมองของความเป็นผู้ใหญ่ เพราะมันเกิดในเรื่องของ long term relationship เกิดขึ้น หรือว่า บางสิ่งอย่างเมื่อวันเวลาผ่านไปจะรู้สึกว่าปลดล็อกบางสิ่งของความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนคลายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะเขาคนนี้มาท้าทายขอบเขตของคุณท้าทายอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างให้แสดงออกผลักคุณให้แสดงออกมีแรงขับเคลื่อนระหว่างคนทั้งสองคนนั่นเอง เพราะคู่ของคุณฉลาดมากๆ ฉลาดเสน่ห์รู้ว่าจะต้องเข้าหาคุณยังไง จีบคุณยังไงเซอร์ไพรส์คุณยังไงอะไรแบบนี้นะคะอู้ไม่ธรรมดาชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตความรักทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนี้อย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ และถ้ารู้สึกว่าคุณอยู่ในบนหนทางระหว่างการเลือกด้วยบางท่านชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นคุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจกับคนที่ทำให้คุณมีความสุข และเป็นตัวของตัวเอง และเป็นคู่ชีวิตจริง ๆ หุ้นส่วนชีวิตของคุณ คุณจะได้เติบโต กับเขานะคะ กับเขาคนนี้ เพราะฉะนั้นใจเย็นนะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ เพราะว่าคุณกำลังตกหลุมรักกับเขาคนนี้อย่างรวดเร็ว หรือกำลังที่จะได้ตกหลุมรักกับใครบางคนอย่างรวดเร็วมากๆ แต่คุณจะต้องไม่สูญเสีย ตัวตนของตัวเอง และอย่าลืมว่า process ของความสัมพันธ์สำคัญมากๆ มาดูอีกค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Divine Timing เชื่อในจังหวะชีวิตนะคะ Trust ใน Divine Timing เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณตัวตนของคุณจะดึงดูดเขาคนนั้นเข้ามา toxic ระวัง toxic ประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะชาวราศีมังกรใจเย็นในความรักความสัมพันธ์นะ อะไรที่เป็น toxic อย่างที่บอกตัดสลัดจบให้เป็นโสดแบบเป็นตัวของตัวเองไปก่อน แล้วคุณจะได้ออกเดทใส่ชุดสวยๆโรแมนติกนะคะ ออกไปเดทอีกครั้ง พลังงานแห่งธาตุที่เกิดขึ้น December ธาตุไฟ ไฟน้ำลม แล้วก็ดินที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอน้ำ November คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาธันวาหรือในช่วงเดือนนะคะ ลมหนาว ช่วงหน้าหนาวที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนั้นนะคะ หรือใครที่มาจากประเทศหนาวนั่นเองนะคะ March นะคะ มีนาคมที่คุณจะได้เจอกับเขา หรือออกเดทครั้งใหม่ ขออนุญาตเก็บไพ่ January นะคะ คนที่มีความเป็นผู้นำดูเย็นชาดูนิ่งๆ แต่มีไลฟ์สไตล์ความอบอุ่น แล้วก็ความมีเสน่ห์นะคะ มากๆเลยที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ใครที่มาจากยุโรป ใครที่มาจากประเทศเมืองหนาวบางอย่าง หรือใครที่เกิดพลังงานแห่งน้ำไฟ และก็ดินลมที่เกิดขึ้นในตอนนี้เวลานี้นะคะทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ เจอแล้วหรือยังไม่เจอยังไงก็คือการเดินทางของความรักที่เป็นความรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใจเย็นนะ เวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้เองค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ